มาทางนี้ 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 เออ มาทางนี้
ยืนเป็น leader นี่ยืนเป็น
นั่นน่ะกูว่าแล้ว เดี๋ยวเรียกประกันให้ เดี๋ยวรอไปก่อน
เอามาเนทออกมา
อันนี้มา เนทออกมา
เนทออกมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอย มาเลย
เนทมา
บ๊ายบาย
โชคดีในการสอบนะจ๊ะ
โอ้ยเราไม่ได้จับมือเลยอะเธอเข้ามาสิ
บายโชคดีนะสอบพรุ่งนี้
ครับครับ
สอบผ่านสอบผ่าน
โอเค
สอบไหม
โอเคเอาให้มันเลย หมดยังยังไม่หมด